รือใสเหมือนน้ำแข็งเหมือนอกป็จบขันจองที่ส่งองเราหน้านะจ๊ะให้ใสบริสุทธิ์กลมกรอบตัวเหมือนโดนแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใส เย็นมันแสงจันในคืนวันพิณน,นะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสวสบายไปที่กลางทวงบุญนั้นหยุดนิ่งๆ น่ำน่ำเบาเบาสบาย,ยไปที่กลางดวงบุญที่อยู่ในศูนย์กลา,างกายฐานที่เจ็ดของเราเนี่ยจะให้หยุดใจกันไปอย่างนี้คเรื่อยนะจ๊ะหยุดไปเรื่อยนิ่งไปเบาเาสบาย ใน้เราอาศิฐาจิตเนื้ออนุภาพแห่งบุญทุกบุณนังกล่าวก็ข้างข,ของบุญที่ใใเราได้เจริญสมาธิภาวนาให้เราสมบูรณ์ไปถึงโลกสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศเสริญส,สุขมรรคนิพพานพิช,ชาธรรมก,กาย เกิดมาได้อรรกชาติได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์สร้างประวิณเลอยไปจนกระทั่งบรรยุกไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมบาปกรรมใดที่ทำให้ใจตกต่ำนําไปส่อบ่อบายก็ยังได้กระทำให้ทำนานชีวิต ถูกต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคิดสร้างบารมีอย่างเดียวไปจนกระทั่งหมดอายุขัยมันละโลกไปค่ายไปพักกลางนาะจิตติสิบุรีองพุทธเศษเก็บบัลลังก์อบริษัทร์ปถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบารมี ก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบุญมีให้สมบูรณ์่จะทำให้ได้สร้างบุญมีได้สะดวกสบายจนกระทั่งบนอายุขัยข่ายถุกพบทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งดำหลักคติฐานจิตใจนี้ไปเป็นต้นไปจัดส่วนปัจจุบันในชาตินี้ เรายังสร้างบารมีอยู่ในร่างกายระครังแร,รงรักจากโรคภัยไร้เจ็บให้ยอยู่หายยืนยาวสร้างบรารมีเป็นอนานานให้มีสายสมบัติเชื่อมโยงทรัพยากให้เราเริ่มสร้างบารมีอยากไม่รู้จักมันจะสิ้นให้ครอบครัวอออุ่นเป็นครอบครัวแก่ เอาโปรตมกลเอาโปรตัวอย่างของโลกให้เราได้เข้าถึงธรรมะที่เป็สมัมมาทิเจ้าเป็นผู้ลปยยง,งปลูกและปัญญาจารย์ท่านได้บรรลุอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้อย่างถูกต้องตรงติปตามความเป็นจริงทุกประการก็อธิษฐานกันไปอ,อย่างนี้นะจ๊ะ